วิวที่สวยงามทำให้นักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกับอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมนค่ะ วัดโรมันคาทอลิกที่สวยงามคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดจันทบุรี เป็นความภาคภูมิใจในการอนุรักษ์ของชุมชนหลังวัดที่ยาวนาน มุมที่เราเห็นอยู่นี้คือบริเวณชั้นสองของร้านเชิญนะคะ ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ค่ะ ทางร้านตั้งใจนำภาพที่สวยงามแบบนี้มาอยู่ในรูปแบบของไอติมค่ะ ด้วยวัตถุดิบคุณภาพหลากหลายรสชาติ เพื่อเป็นเรื่องราวให้นักท่องเที่ยวได้ประทับใจ คุณเว็บยังเล่าให้เราฟังอีกด้วยนะคะ ว่าทางร้านเนี่ยยังมีอาหารพื้นเมือง แล้วก็เครื่องดื่มหลากเมนูค่ะ ที่มีส่วนผสมที่น่าสนใจอย่างผลไม้เมืองจันทร์ อย่างเช่นมะปิดในเมนูต่างๆ ไว้บริการลูกค้าอีกด้วย
อ่าสำหรับร้านเชิญนะครับสำหรับร้านเชิญชุมชนริมน้ำนะครับผมจะเป็นร้านอาหารนะครับที่เราจะมีการนำเมนูอาหารพื้นถิ่นนะครับเช่นข้าวหมูชะมวงนะครับรวมถึงอ่าข้าวคลุกพริกเกลือนะครับแต่ว่าทางร้านเรานะครับได้นำมาเปลี่ยนเป็นข้าวผัดพริกเกลือนะครับที่จะมีการ mix กับเนื้อสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้งนะครับกั้งปูรวมถึงกุ้งนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของอ่าผัดไทยนะครับที่จะเป็นเมนูขึ้นชื่อด้วยของจังหวัดจันทบุรีนะครับผมแล้วก็ในส่วนของเมนูน้ำนะครับเราก็ได้มีการทำเป็นคัพโซดาครับผมเป็นคัพโซดาตัวโดยตัวที่เราเลือกนำมาทำนะครับจะเป็นในส่วนของผลไม้พื้นถิ่นจันทบุรีหรือเป็นมะปี๊ดนั่นเองนะครับโดยจะค่อนข้างได้รับความนิยมเลยนะครับโดยปกตินะครับก็จะมีเป็นเมนูของกาแฟส้มนะครับในที่ต่างๆแต่ว่าพอมาเป็นของร้านเชิญเรานะครับเรามองเห็นว่าในจังหวัดจันทบุรีของเราเนี่ยเรามีน้ำมะปี๊ดครับผมเราจึงได้มีการนำน้ำมะปี๊ดนะครับมา mix กับกาแฟเป็นกาแฟมะปี๊ดนั่นเองครับผมซึ่งก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วก็
แล้วจะได้ยังไง
อ่ามีความสดชื่นนะครับเปรี้ยวปี๊ดนะตามชื่อเลยครับผมอ่าใช่ครับโดยสิ่งนี้นะครับจะเป็นไอศครีมรูปโบสถ์นะครับผมที่เราเพิ่งได้มีการริเริ่มนำเข้ามาทำนั่นเองนะครับโดยเกิดจากแรงบันดาลใจที่ที่ว่าร้านของเรานะครับมีวิวหลักที่ถ้าเดินไปหลังร้านแล้วเนี่ยเราจะมองเห็นเลยนะครับก็คือเป็นโบสถ์อาสนวิหารนั่นเองนะครับโดยทางร้านเรานะครับเล็งเห็นว่าเนี่ยอันนี้คือแลนด์มาร์คนะครับเราจึงอยากนำแลนด์มาร์คตรงนี้นะครับมาสร้างให้เป็นจุดหมายอีกจุดหมายหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวเนี่ยอยากจะมาลิ้มลองอยากจะมาชิมกันนั่นเองนะครับผมอ่าใช่ครับอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญของร้านเลยนะครับถ้าลูกค้านะครับมาที่ร้านก็จะพบเห็นว่าในบริเวณร้านของเราเนี่ยครับก็จะมีรูปภาพตกแต่งมากมายเลยนะครับโดยรูปบางส่วนนะครับก็จะเป็นรูปที่ทางร้านของเรารวมถึงที่ทางทางร้านของเรานะครับได้มีการวาดขึ้นเองด้วยครับผมก็จะพบเห็นได้อยู่ทั่วร้านเลยครับตั้งแต่ชั้นหนึ่งยันชั้นสองก็จะมีรูปตกแต่งอยู่มากมายเลยครับผมอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนได้มาชื่นชมกันนะครับว่ารูปที่เราได้มีการนำมาจัดแสดงนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับผม อ่าสำหรับร้านเชิญของเรานะครับรวมถึงชุมชนริมน้ำจังหวัดจันทบุรีนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยนะครับที่อยากให้ทุกๆท่านนะครับได้มาเยี่ยมเยียนได้มาสัมผัสบรรยากาศชุมชนริมน้ำจังหวัดจันทบุรีนะครับแล้วก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศของร้านเชิญนั่นเองนะครับที่อยากจะให้ทุกๆคนได้มาลิ้มลองได้มาเดินชมอ่านะครับได้มาดูความสวยงามบันถึงในในบรรยากาศของชุมชนริมน้ำจังหวัดจันทบุรีของเราครับ
ค่ะ ร้านเปิดกี่โมงยังไงคะเว็บคะ
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับร้านจะเปิดช่วง สิบโมงถึง สองทุ่มครึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของวันเสาร์อาทิตย์นะครับเราจะเปิดไวหน่อยนะครับเราจะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สี่ทุ่มนะครับผม
ค่ะ แวะมาได้
ครับ ได้ครับขอบคุณครับ
บรรยากาศร้านเชิญยังมีการแสดงภาพวาดสวยๆหลากสไตล์ค่ะ ที่สวยงามที่เจ้าของร้านเนี่ยชื่นชอบ แล้วก็มีใจรักในงานศิลปะ จึงได้สะสมไว้ให้กับลูกค้าได้ชมนะคะ พร้อมบรรยากาศที่นั่งที่ทางร้านจัดไว้ ให้คุณได้เห็นมุมมองของริมน้ำได้สวยสุดเลยทีเดียวค่ะ ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ชุมชนที่มีเรื่องราวของจังหวัดจันทบุรีค่ะ ร้านเชิญริมน้ำก็คืออีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจ อยากให้คุณได้มาลองนั่งชมบรรยากาศกันอีกด้วยนะคะ โดยร้านเชิญจะเปิดบริการในทุกวันค่ะ ถึงเวลาหนึ่งทุ่ม และก็จะหยุดบริการในวันอังคารค่ะ